สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้เราจะพามาเจาะลึกอีกหนึ่งประเด็นสำคัญครับว่าทำไมไทยไม่จำเป็นต้องเริ่มก่อน แต่กัมพูชาก็เสียเปรียบทันทีถ้าปะทะ
ใช่ค่ะ เพราะในทางการทหารแล้ว การรอให้ถูกโจมตีไม่ได้แปลว่าไทยเสียเปรียบเสมอไป ตรงกันข้าม ไทยมีทั้งระบบเตือนไฟล่วงหน้า การวางกำลังที่เป็นระบบและขีดความสามารถเชิงโครงสร้างที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน 1. ระบบเรดาร์และการเตือนไฟล่วงหน้า ตาอัจฉริยะของไทย
สิ่งแรกที่ FC ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือ ไทยมีระบบเรดาร์และการเตือนไฟล่วงหน้าที่กระจายอยู่ตามแนวชายแดนและพื้นที่ยุทธศาสตร์ เรดาร์ตรวจการอากาศที่ครอบคลุมทั้งพรมแดนไทยต่อกัมพูชา ระบบตรวจจับจากกองทัพอากาศที่เชื่อมโยงกับกองทัพบกและกองทัพเรือ การสอดส่องด้วย UAV และเครื่องบินลาดตระเวน
หมายความว่าถ้าเขมรจะเปิดเกมก่อนจริง ๆ ไทยก็ไม่ใช่ฝ่ายที่ไม่รู้ตัวค่ะ แต่กลับจะรู้ตัวตั้งแต่ศัตรูเริ่มเคลื่อนกำลัง เพราะสัญญาณเรดาร์สามารถตรวจจับได้ตั้งแต่ระยะไกล
2. Air Superiority เหนือฟ้ากลุ่มชัยชนะ
จุดที่ชัดเจนที่สุดคืออำนาจเหนือฟ้าหรือ Air Superiority ของไทยค่ะ ไทยมีเครื่องบิน F-16 JAS 39 Gripen และกองทัพอากาศที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มแข็ง กัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงที่สามารถทัดเทียมได้ การฝึกซ้อมรบประจำปีทำให้กองทัพอากาศไทยพร้อมขึ้นบินในเวลาอันสั้น
ดังนั้นแม้เขมรจะเริ่มโจมตีก่อน แต่เมื่อเครื่องบินไทยขึ้นฟ้าเมื่อไหร่ เกมจะเปลี่ยนทันทีครับ เพราะเราคุมท้องฟ้าได้ และเมื่อคุมท้องฟ้าได้ทุกยุทธวิธีบนพื้นดินหรือทางน้ำของเขมรก็แทบจะไร้ค่า
3. กำลังภาคพื้น ปืนใหญ่ รถถัง ทหารราบ
ในด้านกำลังภาคพื้น ไทยมีการจัดวางกำลังกองพลทหารราบและกองพลทหารม้าที่พร้อมรบบริเวณแนวชายแดน มีทั้งปืนใหญ่ต่อสู้อากาศ ปืนใหญ่สนามพิสัยไกล รถถังและยานเกราะสมรรถนะสูง
สิ่งที่สำคัญคือไทยมีระบบสื่อสารและการบัญชาการที่รวดเร็ว สามารถเชื่อมข้อมูลจากเรดาร์กองทัพอากาศ กองทัพบก เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวได้ การเคลื่อนไหวของเขมรจึงไม่สามารถสร้างความประหลาดใจได้เลย
4. กำลังทางน้ำ ฟริเกต OPV เท่ากับกำแพงชายฝั่ง
ถ้าพูดถึงทางน้ำไทยก็ไม่แพ้ใครค่ะ เพราะเรามีเรือฟริเกตสมรรถนะสูง ติดขีปนาวุธ เรือตรวจการไกลฝั่ง OPV คอยลาดตระเวน ระบบปืนใหญ่ชายฝั่งและเรดาร์ควบคุมไฟเออร์
แปลว่าแม้จะถูกโจมตีทางทะเล ไทยก็สามารถปิดเกมได้ตั้งแต่แนวชายฝั่ง และใช้ขีดความสามารถของกองเรือที่เหนือกว่าตัดกำลังข้าศึกได้อย่างง่ายดาย
5. กำลังพลและการฝึกปัจจัยที่เหนือกว่า
อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากคือ คุณภาพของกำลังพลครับ FC ทหารไทยผ่านการฝึกซ้อมรบทั้งในและต่างประเทศ มีการร่วมซ้อมกับกองทัพพันธมิตรเช่น สหรัฐและญี่ปุ่น ได้เรียนรู้เทคนิคการรบสมัยใหม่อย่างต่อเนื่อง
ตรงนี้ต่างจากกัมพูชาที่กำลังพลอาจมีความพร้อมจำกัด และการฝึกไม่ได้หลากหลายหรือเข้มข้นเท่าไทยค่ะ
6. ภาพรวม ไทยรอได้เพราะพร้อมกว่า
ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดเจนค่ะว่าทำไมไทยถึงไม่จำเป็นต้องเริ่มก่อน เพราะการวางกำลังทางระบบเรดาร์ Air Superiority กำลังภาคพื้น กองเรือและกำลังพลล้วนพร้อมที่จะรับมือและสวนกลับได้ทันที
กล่าวง่ายๆครับ FC ถ้ากัมพูชาเริ่มก่อนจริง ๆ ไทยก็ยังพร้อมอยู่ดี และจะพลิกสถานการณ์ให้เป็นฝ่ายได้เปรียบในเวลาไม่นาน นี่คือภาพรวมของการวางกำลังที่ทำให้ไทยมั่นใจได้ว่า ต่อให้ถูกโจมตีก่อนก็ไม่ได้เสียเปรียบเลยครับ
และในบทที่ 2 เราจะพา FC ไปดูว่า เมื่อไทยเข้าสู่โหมดตอบโต้จาก Defensive ไป Offensive จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และยุทธวิธีของไทยจะทำให้เขมรหมดแรงตั้งแต่ต้นเกมอย่างไร
เอาล่ะครับ FC ลองจินตนาการสมรภูมิกันหน่อย สมมติว่าเขมรเป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนจริง ๆ อาจจะด้วยการยิงปืนใหญ่ข้ามชายแดน หรือเคลื่อนกำลังภาคพื้นเข้ามาทดสอบแนวชายแดนไทย
คำถามคือแล้วไทยจะทำอย่างไร จะเสียเปรียบไหม คำตอบคือไม่เลยค่ะ เพราะโครงสร้างการวางกำลังของไทยนั้นไม่ได้มีไว้รออย่างเดียว แต่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโต้ทันที
2. ขั้นแรก Defensive Response การป้องกันเชิงรุก เมื่อมีการโจมตีเข้ามา ระบบเรดาร์ชายแดนและเซ็นเซอร์ UAV จะส่งสัญญาณเตือนเข้าสู่ศูนย์บัญชาการภายในเวลาไม่กี่นาที จากนั้นคำสั่งแรกที่ออกคือ ป้องกันเชิงรุก Active Defense
ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศจะเริ่มยิงสกัด กองกำลังภาคพื้นแนวหน้าจะเข้าที่ประจำการ และเครื่องบินขับไล่ F-16 หรือ Gripen จะถูกสั่งให้ขึ้นบินทันทีเพื่อควบคุมท้องฟ้า
ตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะแม้จะเริ่มต้นด้วย defensive response แต่ก็ไม่ใช่การตั้งรับอย่างเดียว แต่คือการสกัดกั้นและเตรียมสวนกลับอย่างมีระบบ
3. ขั้นต่อมาการสลับเป็น Offensive
เมื่อไทยคุมท้องฟ้าได้แล้ว เกมจะเปลี่ยนจาก defensive ไป offensive ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เครื่องบินไทยจะโจมตีเป้าหมายสำคัญ เช่น ฐานปืนใหญ่หรือเส้นทางส่งกำลัง กองพลทหารราบจะเคลื่อนกำลังเสริมเข้าสู่แนวหน้า ปืนใหญ่พิสัยไกลจะยิงโต้กลับไปยังจุดที่ตรวจจับได้
หมายความว่าเขมรอาจหวังโจมตีเพื่อสร้างความได้เปรียบ แต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นเปิดช่องให้ไทยมีข้ออ้างและโอกาสในการตอบโต้เต็มรูปแบบ
4. การทำงานแบบบูรณาการหรือ Joint Operation
สิ่งที่ FC ต้องเข้าใจคือกองทัพไทยไม่ได้ทำงานแบบแยกส่วน แต่ใช้รูปแบบ Joint Operation หรือการปฏิบัติการร่วม กองทัพบก บวกกองทัพอากาศ บวกกองทัพเรือประสานกันตลอดเวลา
ข้อมูลจากเรดาร์และ UAV จะถูกส่งตรงไปยังกองกำลังภาคพื้นและเรือรบ ทำให้ไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ในทุกมิติ
ดังนั้นถ้าเขมรเปิดเกมที่แนวชายแดนทางบก ไทยก็ยังใช้กองเรือและกองทัพอากาศช่วยกดดันทางทะเลและทางอากาศไปพร้อม ๆ กันได้ทำให้การรุกของเขมรถูกบีบจากหลายด้าน
5. ตัวอย่าง Simulation 24 ชั่วโมงแรก
ลองสมมุติสถานการณ์จริงกันค่ะ 0 ถึง 3 ชั่วโมงแรก เขมรยิงปืนใหญ่ข้ามชายแดน ไทยใช้ปืนใหญ่ตอบโต้ทันที 3 ถึง 6 ชั่วโมง F16 และ Gripen ขึ้นบินควบคุมท้องฟ้า ยิงเตือนและกดดันแนวปืนใหญ่ข้าศึก 6 ถึง 12 ชั่วโมง กองทัพบกเคลื่อนกำลังเสริมกองพลทหารราบและกองพลทหารม้าประจำการ
12 ถึง 24 ชั่วโมง ไทยเริ่มใช้ UAV บวกปืนใหญ่พิสัยไกลโจมตีจุดยุทธศาสตร์ทำให้เขมรหยุดชะงัก นี่แหละครับ FC แค่ 24 ชั่วโมงแรก เราจะเห็นแล้วว่าไทยสามารถเปลี่ยนจากผู้ถูกโจมตี มาเป็นผู้ควบคุมสมรภูมิได้อย่างสมบูรณ์
6. จุดได้เปรียบที่เขมรไม่สามารถแก้ได้
กัมพูชาเจอข้อจำกัดหลายอย่างครับ ไม่มีเครื่องบินขับไล่ที่เทียบไทยได้ ระบบเรดาร์และป้องกันอากาศไม่ครอบคลุม กำลังพลและยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่ยังเป็นรุ่นเก่า
ต่างจากไทยที่มีทั้งอาวุธทันสมัย บวกการฝึกซ้อมร่วมกับต่างชาติ และระบบบัญชาการที่รวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ทำให้เขมรเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มค่ะ
ดังนั้น FC จะเห็นว่าไทยไม่จำเป็นต้องเริ่มก่อนจริง ๆ ครับ เพราะถ้าเขมรเปิดเกมเมื่อไหร่ ไทยก็พร้อมสลับจาก Defensive ไป Offensive ได้ในเวลาอันสั้น
และเมื่อไทยเข้าสู่โหมด Offensive เต็มรูปแบบเมื่อไหร่ สมรภูมิก็จะถูกพลิกทันทีค่ะ ในบทที่ 3 เราจะจำลอง Simulation เต็มรูปแบบให้ดูเลยว่า ถ้าเขมรเปิดเกมก่อน ไทยจะพลิกกลับมาปิดเกมได้ภายในกี่วัน
FC ครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว เราจะลองจำลองสถานการณ์สมมุติว่าถ้าเขมรเปิดเกมก่อนจริง ๆ ในแนวชายแดน จะเกิดอะไรขึ้นใน 72 ชั่วโมงแรก
และนี่ไม่ใช่การเล่าแบบมโนค่ะ แต่เป็นการอ้างอิงจากยุทธวิธีจริงของกองทัพไทย ข้อมูลจากการฝึกซ้อมและการเปรียบเทียบขีดความสามารถที่มีอยู่จริง 2. ชั่วโมงที่ 0 ถึง 12 เขมรเปิดเกม แต่ไทยตั้งรับ สวนกลับ 0 ถึง 2 ชั่วโมง เขมรอาจเปิดเกมด้วยการยิงปืนใหญ่ BM 21 หรือการเคลื่อนกำลังทหารราบข้ามชายแดน 2 ถึง 4 ชั่วโมง เรดาร์ชายแดนไทยตรวจจับทันที พร้อมศูนย์บัญชาการส่งสัญญาณเตือน 4 ถึง 6 ชั่วโมง ปืนใหญ่ไทยเริ่มยิงโต้ตอบ จุดเป้าหมายถูกทำลายบางส่วน 6 ถึง 12 ชั่วโมง F16 และ Gripen ขึ้นบินควบคุมท้องฟ้าทำให้เขมรหมดโอกาสใช้เครื่องบินขึ้นบิน
พูดง่ายๆ คือแค่ครึ่งวันแรก กัมพูชาก็เสียเปรียบแล้วครับ เพราะทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง และถูกตอบโต้ทันที 3. ชั่วโมงที่ 12 ถึง 36 ไทยเริ่ม Offensive เต็มรูปแบบ เมื่อแนวหน้าไทยมั่นคงแล้ว บทต่อมาคือการเปลี่ยนจาก Defensive to Offensive UAV ของไทยเข้ามาสอดแนมและกำหนดพิกัดเป้าหมาย ปืนใหญ่พิสัยไกล ยิงกดดันเส้นทางส่งกำลังของเขมร กองพลทหารราบ เคลื่อนกำลังเสริมด้วยรถเกราะและรถถัง
ในขณะเดียวกัน กองทัพเรือก็ส่ง OPV และฟริเกตออกลาดตระเวนใกล้พื้นที่ยุทธศาสตร์ทางน้ำ เพื่อป้องกันการลอบโจมตี หรือการลำเลียงกำลังเสริมจากฝั่งทะเล
เขมรที่คิดว่าจะเริ่มเกมก่อนจะได้เปรียบ กลายเป็นถูกบีบให้ถอย เพราะแนวเสบียงเริ่มถูกโจมตี และไม่สามารถใช้ท้องฟ้าสนับสนุนได้เลย 4. ชั่วโมงที่ 36ถึง60 กัมพูชาเริ่มอ่อนแรง
การขาดการสนับสนุนทางอากาศทำให้กองทัพภาคพื้นเขมรเริ่มเสียขวัญ การลำเลียงเสบียงถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่และ UAV ของไทย การสื่อสารของเขมรยังพึ่งพาระบบวิทยุรุ่นเก่า ขณะที่ไทยใช้ Data Link และระบบเข้ารหัส
เมื่อถึงชั่วโมงที่ 48 ไทยจึงสามารถเริ่มบีบพื้นที่ทำให้เขมรไม่สามารถขยายการรุกต่อไปได้ กลายเป็นการตั้งรับแบบชะงักงัน 5. ชั่วโมงที่ 60 ถึง 72 ไทยคุมเกมเต็มรูปแบบ เข้าสู่ชั่วโมงที่ 60 เป็นต้นไป กองทัพไทยจะอยู่ในสภาพ คุมเกมเต็มรูปแบบ ไทยสามารถเลือกโจมตีเชิงลึกไปยังฐานที่มั่นของเขมร ใช้กำลังพิเศษ เนวิซิลและหน่วยรบพิเศษบก เจาะจุดอ่อน ใช้ข่าวกรองและไซเบอร์ปั่นข้อมูล สร้างความสับสนในฝั่งเขมร ผลลัพธ์คือแค่ 72 ชั่วโมงแรก กัมพูชาแทบจะหมดแรง และถูกบังคับให้ถอย เพราะความเหนือกว่าของไทยทั้งในเชิงอาวุธ เทคโนโลยีและการบัญชาการ
นี่คือภาพที่ชัดเจนค่ะ ว่าแม้ไทยจะรอให้เขมรเปิดเกมก่อน แต่ด้วยความพร้อมและขีดความสามารถ ไทยสามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ไทยไม่เพียงแต่รับมือ แต่สามารถคุมเกมได้ทันที และทำให้ศัตรูหมดแรงตั้งแต่ต้นเกม FC ครับ ทั้งหมดนี้คือ Simulation ที่ตอกย้ำว่าไทยไม่จำเป็นต้องเริ่มก่อน แต่ถ้าใครคิดลองก็จะเสียเปรียบและหมดแรงในเวลาอันสั้น
และนี่คือพลังของกองทัพไทยที่พร้อมปกป้องแผ่นดิน สร้างความมั่นใจให้คนไทยทุกคนว่า ต่อให้ไม่เริ่ม แต่เราจะจบเกมได้เสมอไทยแลนด์